สวัสดีครับ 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 ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้อยู่ที่ฟิตเนสแล้ว ใช่ <laughs> แต่เราก็ยังเหงาเหมือนเดิมนะ เราก็ยังเหงาอยู่เหมือนเดิม นะครับ สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีจ้า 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 ยินดีต้อนรับครับผม อ้าว error เฉย effect error ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เอฟเฟกต์มัน error ไม่ตายเถอะ สวัสดี นะ สวัสดี ปากแห้งมากเลยตอนนี้ ต้องกินน้ำสักหน่อยละ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม เข้าสู่ช่วง คุยแบบไม่มีสาระนะฮะ เติมน้ำกัน ผมเพิ่งมากดสิวมาวันนี้ โอ้โห เจ็บมาก สวัสดี จ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเอ้ย นี่ไม่ใช่เสียงโดเนทละ กดผิดนะอันนี้ เอ้ย ไหนเร่งเสียง เร่งเสียง ได้ยินไหม โอ้ย ไม่นะโม ไม่นะโม สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่พบปะประชาชน โอเคนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยแบบไม่มีสาระกันเลย เขินคนใส่รีเทนนี่เหรอฮะ แต่ฟันผมเริ่มเบี้ยวแล้ว ฮัลโหล ฟันเริ่มเบี้ยวแล้ว อะไรของแก นั่นสิ ผมเหงาก็เลยแบบว่า เราบอกไว้แล้วที่ฟิตเนสว่า เราจะมาไลฟ์ ดีๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หมายถึงว่า <laughs> ไลฟ์แบบไม่ใช่ตอนวิ่งอ่ะ สวัสดีครับสวัสดี รถแกรอได้ไหมฉีดยาอีกแล้ว ฉีดยากันอีกแล้ว ได้รับพรจากบอสทุกวันไม่พอใช่ไหม <laughs> งงนะงงอะไรงงอะไรไหน ไหนว่ามางงอะไร ว่ามางงอะไร สวัสดีครับ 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 ผมจะถามว่าผมมีเกมหนึ่งแนะนำทุกคนไม่ใช่แนะนำ ไอ้เพื่อนผมให้เอามาถามไอ้น็อตอะมันบอกว่า มีเกมมานำเสนอเราลองถามทุกคนดูว่าอยากดูเกมนี้ไหม มันชื่อว่า Zombie Boy Zombie Boy ไอ้เกมเกี่ยวอะไรกับซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็น่าจะลองเล่นดูแหละเพราะเราไม่มีเกมเล่นแหละ ใช่ไหม Baby Boss ใช่ Baby Boss เฮ้ย โอเคอยู่ไหน บอสคอสามท่า แป๊บหนึ่ง เฮ้ยจ้ะหนึ่ง สอง สาม ชูชู อันนี้เป็นกระต่ายนี่เป็นกระต่าย อันนี้เป็นกวาง อันนี้เป็น อะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ยมาทีเนี้ยเป็นอะไรเอ่ย อยากให้บอสเปลี่ยนไฟเป็นสีฟ้าน้องบอสเอาอีกแล้วได้สิเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟเป็นสีฟ้า ฟ้าไหมล่ะ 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 Yeah yeah ฟ้าไหม เกือบแบวแล้วแต่เบียว ผมไม่ใช่อูนะฮะอย่ามาเรียกผมว่าเบียวนะฮะ อะไรเอ่ย มา ว่าไข่สวย ไม่สวยนะฮะผมหล่อฮะ <laughs> เรากินอะไรยังกินแล้วผมจะลดแก้มครับผมจะลดแก้มนะฉะนั้นผมจะไม่กินดึกนะแม่ต้มมาม่าให้หน่อยได้ไหม ไม่กินดึก
君の虜。
โอ้ยกิมิโนโตะอะไรล่ะพระเจ้าช่วยขอให้พระลงโทษเธอ
ขอพระทำโทษอย่างหนัก
จ้ะ
อะไรอ่ะ
ม่อนเขาเป็นคนยังไง ทักชวนเล่นเกมพอตอบแล้วหายแล้วบอส ไม่นะเขาก็ ผมทักไปเขาก็ตอบนะ หรือเขาตอบผมคนเดียว หรอ ไม่หรอ ชอบให้บอสอ้วนๆผมบ่นว่าอยากอ้วนมาตลอดพอในวันที่ตัวเองมีแก้มมีเหนียงนั่นแหละ เราถึงก็ไม่อยากจะอ้วนทันทีเลยนะครับ นี่เราจะทำหน้าม้าก่อน พับเข้าไป ทำหน้าม้า เราจะมีหน้าม้ากัน ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย โอ๊ย คุยเล่นได้นะทุกคน มาคุยเล่นกันเพราะนานๆที่จะไลฟ์ แม่ทำอะไรให้กินหรอขนาดนี้ ตอนเด็กๆแม่ชอบไปกิน ลาบหมูกับข้าวเหนียวครับ ขอโทษทีครับพอดีมือมันชนฮะ ผมควรเอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับนะ ดีกว่าเยอะเลยเอาไฟหันมา เอ้ย มันเห็นอยู่ ตั้งไว้ตรงนี้แหละ ตั้งไว้ตรงกลาง ตรงนี้ ตรงนี้ ดีตรงนี้แหละโอเค นี่ผมเพิ่งไปกดสิวมาเป็นรอย ฝันดีล่วงหน้าครับโอ้ยจะนอนแล้วเหรอนี่นอนเร็วมาก ไม่เห็นมีเหนียงเลย เห็นอะไรนี่ไหมฮะ มันก็เหมือนมันก็ไม่เชิงเหนียงหรอกผมว่าแต่แบบมันเป็นไขมันตรงเนี้ยแค่ไม่ชอบเฉยๆแค่ไม่ชอบเฉยๆเพราะว่าจิ้มไปแล้วมันนิ่มเกิน มันผิดปกติ ที่เราเคยเป็น นะฮะ นะครับ ตั้งต้นหวัดดีเพื่อนหวัดดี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  มีแผนทำสีผมไหมว่าจะทำเป็นสีเทา ก็จะให้แม่ทำวันนี้แต่ว่า ก็ขึ้นห้องไปแล้ว นะอยากทำไว้พรุ่งนี้ทำแล้วกัน อาจจะทำแหละต้องทำอยากทำใช่ อยากทำต้องได้ทำ <laughs> เนื้อยืดมาก ก็เพราะว่ามาอ้วนไงฮะมันมาอ้วนไงครับมันเลยยืดได้ไงครับ มันเลยยืดได้ไงนี่ไงเพราะมันอ้วนไง เห็นไหม สีฟ้าเลย ไม่ได้สิทุกคน เราต้องมีไว้ทำงานด้วยนะเราต้องมีผมไว้ทำงานด้วย อ้วนตรงไหน มีแก้ม <laughs> งดส่งฟู้ดซับมื้อดึกให้บอสไปก่อนนะช่วงนี้งดก่อนฮะบอสจะลดให้ได้ภายใน2 วันครับผมแล้วจะกลับไปกินใหม่แล้วค่อยลดใหม่นะฮะ เพราะเราอย่าลดแบบว่าอย่าลดแบบหักโหมนะชีวิตเรามันต้องกินนะครับกินให้มีความสุขนะครับผม นะเราเกิดมาเพื่อกินนะครับผม ใช่ เกิดมาเพื่อกิน นะฉะนั้นเราก็ต้องกิน ฟ้าทั้งห้องใช่ วันนี้ลงกี่โมงดีลง3 ทุ่มไปอีก2 นาทีลงดีไหม สวัสดีนะครับนั่งหลับเอ้ยหลับแล้วเหรอนอนแล้วเหรอนอนเร็วมาก3 ทุ่มคือนอนแล้วเหรอ เว้ย รีบไปไหนไวไป <laughs> ก็หยอกเล่นไง หยอกเล่นหยอกเล่น ไวไปพ่อหนุ่ม ก็สัก3 ทุ่มนิดๆนะฮะ ลง ค่อยลง วันนี้ไม่มีน้ำเหรอบอสน้ำอะไรอ่ะ เอาจะไปแล้วเหรอยังพูดเล่นพูดเล่น แป๊บนึงค่อยไป ทำอะไรดีนะ ทำอะไรดี สวัสดีครับ การเป็นแฟนส้มส้มเป็นแฟนใครคะ เป็นแฟนใครก็ช่างครับเราจะไม่ยุ่ง เป็นแฟนใครก็ได้เราจะไม่ยุ่งนะ โอ้ยกดเอฟเฟกต์ผิดอีกอะ ลองใส่หมวกนี้แบบดีๆมันจะได้ไหม เออก็ได้นะมือไม่แย่นะ สวัสดีครับ แต่ผมมันบังหน้าบังตานะ เฮ้ย เฮีย นั่น วันนี้เป็นวันที่4 กุมภาพันธ์นะฮะเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะที่ ส่งเพียบโรดมาเกิดนะครับผม เกินไปไหมเรา เกินไปไหมพูดเกินไปไหม พี่รู้จักเอ็นไอเฟนไหมครับไม่ใคร จากครับผม Eat like polo lo la loi love บอสอหรือบอสอ เดินโดนเธอตกทำไงดีคะ ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ สวยจัง ผมสวยแล้วฮะผมขายรอนะ ผมจะสวยได้ไง ผมขอเป็นหล่อก่อน บอชอบเคป๊อปไหมชอบนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ฟังเลยอ่ะ ยังไม่ค่อยได้ฟังเพลงเลย เพราะอะไรไม่รู้ขี้เกียจหรอ ขี้เกียจหรอ ยิ้มหวานเชียว ยิ้มหวาน บอได้ทุกโพ ใช่ เธอขายสวยไม่จ้ะ เลิกเลิกบอสไม่สวยนะจ๊ะ ขอเป็นผู้ชายเท่ๆนะ แบบ Yo what's up boy หมวกนี้ไม่เท่ อารมณ์จัด นี่ก็อารมณ์บรรดาจ้ะ แกต้องหยุดแปะ มันอยู่ในสายเลือดมันหยุดไม่ได้จ้ะ วัดผมให้ดูหน่อย คือยังไง นี่คือเพิ่งตัดได้ไม่นานเองนะผมยาวไวมาก แนะนำซีรีส์ Netflix หรอ Netflix หรอตอนนี้ดูสลามอยู่อะ ดูสลามอยู่ไม่ได้ดูซีรีส์ผมดูลูซิเฟอร์นะส่วนตัวผม ได้เจอตั้งต้นยังไม่ได้เจอตั้งต้นเลย ยังไม่ได้เจอ ยังไม่ได้เจอ สอนเล่น Netflix หน่อยทุกวันนี้ยังเล่นไม่เป็นนะฮะ ยังเล่นไม่เป็นเลย เฮ้ยดูสลามเหมือนพี่ตามาเลย ไม่ทำอะไรกันบ้านขอดูบอสก่อน มาปากแตกช่วยหนูปากแตก แต่มันก็ไม่ได้แตกขนาดนั้นนะแต่แบบ มันแตกนิดนึง เพราะว่าผมกินยา แบบหน้า มันเลยแตก แล้วผม กินน้ำน้อยอยู่แล้วเป็นคนกินน้ำน้อยแบบขี้เกียจกิน งงไหมขี้เกียจกินน้ำกินเลย ทาลิปมันเยอะๆทาทุกคืนเลยนะ ทาทุกคืนเลย ทาทุกคืนอ๋อแต่ผมติดกัดปากผมติดแบบเอาลิ้นมาแตะแบบ อย่างเงี้ย บอลน้ำหนักกี่กรัม 70,000 กรัม ครับ ใช่เปล่าวะ จำไม่ได้แล้ว อีก5 ทีผมลงแล้วนะอีก5 ทีมาไลฟ์เล่นๆเฉยๆส่วน เกมอาจจะ stream พรุ่งนี้นะ Project Zombie อะไรสักอย่างเดี๋ยวไปดูกัน ยังไม่ได้ไปดูเลย ทุกวันนี้ถ้าผมจะโหลดเกมนะผมก็ต้องลบ แล้วโหลดอย่างอื่นนะผมก็ต้องลบ FiveM ต้องลบอะไรอย่างอื่นนี้ แต่มันดูเป็นเกมที่แบบว่า เหมือนจะน่าเล่นแต่ก็ไม่น่าเล่นหรอ ก็ดูน่าเล่นแหละ คิดถึงบอส ไว้เรามีโอกาสไว้เจอกันนะ มาทำให้คิดถึงแล้วก็จากไป เดี๋ยวก็ได้เจอกันเดี๋ยวก็มา stream เกมวัน พรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้เอ้ยวันนี้ไม่น่าจะได้ stream นะ นะครับ ขอ how to เป็นคนจริงจังกับชีวิตหน่อยเอาแบบจริงจังจริงจังแบบยังไงอะ ถ้าสำหรับผมนะถ้าจริงจังก็ เราควรรู้จุดหมายปลายทางของตัวเองนะครับซึ่งว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็เราต้องใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะฮะ ไม่ใช่คุ้มค่า <laughs> ไม่รู้อะแต่ว่า ตั้งใจทำในโอกาสที่ได้ครับผม ประมาณนั้น How to อ่านหนังสือแล้วเข้าสมองหน่อย กินกระดาษเข้าไปครับผมกินเข้าไปแล้วหนังสือมันจะซึมซับเข้าสมองไปเองใช่ อุ้ย ลิปลอย ลิปลอยก็คือไม่มีสีเลยนะปาก เพราะเราไม่ได้ทาลิปไม่ได้แต่งหน้าเลย จริงจังจอมแก่นใช่ไหม เดี๋ยวนะ นั่นมันชินจังจอมแก่นครับผม โอ้ยเอฟเฟกต์มันกดยากขนาดนี้เพราะว่าเอาโทรศัพท์มาตั้งนะมันก็เลยกดยากขอโทษนะฮะตบมุกให้ไม่ทัน บอลไล่ไปทำกันบ้านหน่อยเดี๋ยวผมก็ลงไลฟ์แล้วอีก2 นาทีรอดูกันก่อนดูอยู่ด้วยกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน เห็นนะ บอสเต่าร้องไงเต่างอยเต่างอย ร้องอย่างนั้น นะ บอสเคยมีวันที่ไม่รอบ้างไหม โอ้ย ก็ต้องมีสิครับ ตอนตื่นนอนเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ไม่หล่อ ตอนที่ไม่ได้แต่งหน้าฮะ เนี่ยน้องลง อ๋อไปอ่านหนังสือไดโนเสาร์ร้องไงไดโนเสาร์ร้อง เป็นแบบอูอูนะอูแบบผมถามว่าไดโนเสาร์ร้องไงมันก็จะบอกว่า แบบ ก็คือวันที่ผมถ่าย story ผมก็ เราคุยกันก่อนอะไรมั้งไดโนเสาร์ร้องไง แล้วพอผมหยิบมาถ่าย story มามันก็ อย่างเงี้ย เอาพี่ปูสวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อไซเดมอน How to ออกกำลังกายอ่ะ ไปที่ฟิตเนสนะครับแล้วก็ ไปยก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 วิ่ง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  ทุกคนก็ได้ออกกำลังกายแล้วฮะ หรือใครที่แบบว่ามีบ้าน3ชั้นหรือว่าบ้านหลายๆชั้นนะครับก็วิ่งขึ้นลงบันไดครับโดยการที่แบบว่าแม่ใช้ไปเอาของก็ได้ออกกำลังกายแล้วครับ ใช่ เอาทุกคนวันนี้ผม ลงไลฟ์ก่อนเลยกัน ไว้เจอกัน นะครับ บ๊ายบาย ตุ้งตุ้งตุ้งบ๊ายบาย ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับใครที่อ่านหนังสือบ๊ายบาย